เห็นหัวหัวเลยงูตัวใหญ่ปะบ้านใครเนี่ยบ้านใครพวกมันนี่เลยอ๋อมันจะไปกินไก่ลุงกี่ตัวตอนนั้นงูเห็นกี่ตัวเห็นงูกี่ตัว อ๋องูมันอยู่นี่ตัวเดียวอ๋อแล้วต,ตัวเงินตัวทองวิ่งมาเจอมันพอดีออ๋อก็เลยเจอมันตลงมีตัวเง,งินตัวทองแล้วก็งูสองตัวฝาผ่านน้องลูกแต่แต่ที่ลุงไล่มาเป็นงูหรือว่าอะไรตรงงัวเง,งินตัวทองอ๋อโอ้โอหตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยวังนะระวังนะแต่ก็ไปเอากระเป็นใหญ่ที่ โอ้มันกินไก่เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยฮะอ้วนบึกเลยเนาะกินแล้วมั้งเนี่ยเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยขอตัวไปจับไปขายไปชายเก็บไปเลยอพูดอะไรันใช่ไหมเขาเอาไปเลี้ยงเขาเอาไปเลี้ยงแล้วเขาคลายที่แค่คลายแอบปล่อยเชือกปล่อยเชือกคลายแล้วคลายแล้วเออใส่เกลือกันกับปูที่ไมัน มูน่าะลายูมูจะกัดเาดิูน่ะลายนี่นะไม่กล้าปล่อยหรอกอุ้ยแสตัวใหญ่เลยจะพอหรือเปล่าสอบการไปก็แนนวทัก เอาไปยุแไทงไอเคมันจะสู้กัน <laughs> ตัวเท่ากันเลย